สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ทางช่องของเราก็จะมาอัปเดตคิวงานของน้องไรอันในวันนี้นะครับ ที่จะมีคิวงานการแสดงจะเป็นงานปิดที่จังหวัดชลบุรีในเวลา สิบเก้า นาฬิกา งานต่อไปในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นงานเทศกาลลำไยที่สนามโรงเรียน เวียงเจดีย์เก่า อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะครับ ที่จะขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และงานนี้ใช่แค่หนุ่มไรอันเพียงคนเดียวนะครับ ที่จะไปขึ้นโชว์ และจะมีศิลปินหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ที่หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไป เพราะงานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามตารางคิวงาน ก็จะมีศิลปินหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ และจะมีดังนี้ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หนุ่มไรอันกาดบัณฑิต วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม คุณต่ายอรทัย ในรูปแบบเต็มวงเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบ พบกับปูแดง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พบกับวงแอลกอฮอล์ วันที่ ยี่สิบสอง พบกับวงมหาหิง วันที่ ยี่สิบสาม พบกับครูเต้ยอภิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบสี่ พบกับวันมิว และวันที่ ยี่สิบห้า พบกับเอ็ดดี้นะครับ และงานนี้จัดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ และจะมีสินค้ามากมายที่จัดจำหน่ายภายในงาน พร้อมกับโชว์วงดนตรี คุณภาพระดับประเทศ หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไป จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และอย่าลืมไปให้กำลังใจศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบกันเยอะๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคิวงานของหนุ่มไรอันในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เอฟ ซี ตัวจริงที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมไปให้กำลังใจหนุ่มไรอันด้วยนะครับ สวัสดีครับ